ไม้ประดับยอดนิยมและต้นปาล์มฮะ ปาล์มหางกระรอกหรือว่าฟ็อกเทลฮะ ใครที่กำลังคิดอยากจะปลูก ต้นปาล์ม ก็ ก่อนที่จะปลูกดูคลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเฉลยว่ามันมีอะไรนะ เห็นสวยๆอย่างนี้ มันมีอะไรที่มากกว่านี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ไม้ยอดนิยมนะเป็นถือว่า เป็นไม้ที่หลายๆคน จัดแต่งสวนหรือทำสวนเนี่ยอยากจะมีปลูกนะเพราะมันใบมันสวยไงฮะ ใบมันสวยงามนะฮะดูฮะ มันออกด้านข้างแผ่ออกด้านข้างสวยงามนะน่าปลูก แต่ว่าก่อนที่จะปลูกนะก็ ดูคลิปน้าเล็กสักนิดหนึ่งนะว่า มันมีปัญหาอะไรนะ นี่ฮะ ต้นสวยๆแบบนี้ว่ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะ ต้นปาล์มที่เราว่าสวยๆนะปลูกแล้วมันดูดีดูมีร่มเงาสวยงามนะฮะ แต่เห็นไหม ก้านเขาหักอ่ะ เนี่ย ก้านเขาหักลงมาเนี่ยนี่เห็นไหม เพราะอะไรฮะ ทำไมถึงก้านหัก เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ เนี่ยฮะตรงนั้นก็จะเป็นขุยๆอ่ะ นะตรงนี้ก็จะมีรูเจาะนะ นี่คือโดนด้วงเล่นงานนะฮะ ที่น้าเล็กเจอที่นี่ก็คือเป็น มีทั้งด้วง สาคูด้วงแรด ด้วงงวง นะที่เจอในต้นเดียวกันนะฮะ ที่เคยผ่าเมื่อสัปดาห์ก่อน นี่แหละพอมันระบาดเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะ คนที่ปลูกมะมะพร้าวอ่ะนะเขาน่าจะรู้ดีวิธีการที่เขาจะจัดการนะ ถ้าเขาใช้สารเคมีนี่ก็โอ้โห เป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับคนที่ กินมะพร้าวอ่อน นะ เพราะว่า บางคน เขาใช้สารเคมีที่ ชื่อว่าพวกฟูราดาน เป็นสารที่ดูดซึมเข้าสู่ลำต้น แล้วก็ใบ ผลอะไรของมะพร้าว เพราะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าใช้พวกสารฟูราดานเนี่ย งดกินมะพร้าวหนึ่งปี แต่ เราก็ไม่มั่นใจว่าชาวสวนที่เขาทำแบบนั้น นะ เขา จะงดจริงหรือเปล่าเขาจะ ฟันทลายทิ้งหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าสวนไหนที่เขาใช้วิธี แบบกำจัดแบบชีวภาพก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถือว่าเป็นโชคดีของ ผู้บริโภคนะฮะ นี่แหละฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าในแต่ละสวนเขา จัดการกับพวกด้วงอย่างไรนะเพราะด้วงพวกนี้มันจะลง ถ้าลงมะพร้าวก็เรียบร้อย ถ้าลงสวน ปาล์มนะก็เรียบร้อย สวนอินทผลัมก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้น เราต้อง คอยระมัดระวังนะบางทีเราจะกินอะไรแล้วโอ้โหถ้าเรา ไม่ศึกษาให้ดีจริงๆอ่ะเราอาจจะรับสารเคมี ตัวที่ว่า สารอะไรนะ ฟูราดานเต็มๆเลยนะ สารเคมีที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายโอ้โห ถือว่า อันตรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะปลูกต้นนี้อ้าวมาพูดถึงต้นนี้ ตอนมันสวยก็ดี นะแต่พอมันเกิดโรคระบาดแบบนี้ มีอย่างเดียวคือตัดทิ้งฮะ เพราะถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเรามีอย่างเดียวตัดทิ้ง นะเพราะไม่งั้นมันก็จะลามไปต้นอื่น นี่แหละก็ฝากเป็นข้อคิดกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงจะปลูก พวก ตระกูลปาล์มที่เป็นไม้ประดับ โดนเล่นงานหมดที่นี่ฮะไม่ว่าจะปาล์มฟ้า ปาล์ม เอ่อ ขวด ปาล์ม โอ้โหสารพัดที่มาปลูกในโรงพยาบาลโดนด้วงเล่นงานเลยฮะเนี่ย เพราะเราไม่มีกระบวนการจัดการกับพวกนี้ มีอย่างเดียวก็คือตัดทิ้ง เดี๋ยวค่อยดูว่า ทีมดูแลต้นไม้เขาจะจัดการยังไง รออย่างเดียวถ้าถ้าไม่ใช้สารเคมีก็คือ รออย่างเดียวคือ ต้นตาย แล้วก็คอยตัดทิ้งแค่นั้นเองครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ เก็บเอาสาระดีๆมาฝากกันนะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ